ลิปที่ไม่ติดแมสสีทนมากสีทนได้อืม อืม สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะแก้วมากับการสวอตลิปค่ะวันนี้มากับลิปที่เรียกว่าเป็นกระแสแล้วก็รู้สึกว่าควรจะมาห่างหายไปพักหนึ่งแล้วกับแบรนด์ลูกรักของเรานะคะนั่นก็คือแบรนด์ Baby Bright ค่ะวันนี้แก้วมากับลิปรุ่นนี้เลยค่ะเขาเคลมมาแรงมากๆนะคะว่าเป็นลิปที่ไม่ติดแมสแล้วก็มีแฮชแท็กของตัวเองว่าทินสีแน่น วันนี้จะยังไงก็ต้องมาดูนะคะเดี๋ยวจะขึ้น packaging เต็มๆให้ดูนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยชื่อว่า Baby Bright Mask Friendly Lip Tint นะคะราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะจะบอกว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสวอตให้ดูทั้งเก้าสีเรามาลองกันว่าคำเคลมออกมาแล้วเนี่ยจะจึ้งใจขนาดไหนวันนี้อาจจะทดสอบให้ช่วงเวลากลางคืนนิดนึงเพราะว่าเออเราไม่ได้แบบว่าจะต้องแบบออกไปข้างนอกจริงจังแต่เราจะใส่แมสเพื่อทดลองให้ทุกคนได้ดูนะคะสำหรับตัวเนื้อลิปนะคะลิปเนี่ยเขาจะมาในรูปแบบเนื้อจิ้มจุ่มนะคะก็คือจะเป็นแท่งลิปที่เป็นเนื้อจิ้มจุ่มแบบนี้นี่ตัวแพ็กเกจนะคะเดี๋ยวจะ ให้ดูใกล้ๆนี่เลยนะคะเขาก็บอกว่าเป็นเนื้อที่บางเบาไม่หนักปากนะคะสีชัดติดทนแล้วก็ช่วยบำรุงริมฝีปากไปในตัวด้วยจะบอกว่าลิปตัวนี้นะคะเขาจะช่วยลดความหมองคล้ำด้วยเพราะว่าเขามีสารสกัดจากดอกเอเดไวท์นะคะแล้วก็จะมีตัวสารสกัดของไฮยาลูรอนนะคะที่จะช่วยให้ปากของเราเนี่ยชุ่มชื้นด้วยถึงจะไม่ติดแมสแต่ว่าปากจะชุ่มชื้นอันนี้ก็คือคำเคลมของเขาโอเคประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูสวอตทั้งเก้าสีแล้วก็ช่วงเวลาทดสอบแล้วก็จะสรุปให้ฟังนะคะว่า เป็นยังไง นี่นะคะเราก็สวอตครบทั้ง เก้า สีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสรุปสำหรับการสวอตนั่งสวอตนะ ตอนนี้คือช่วงเวลาที่ฮัลลือโหดฮัลลือหันมาก คือแก้วอะทดไปทดลองในเรื่องของการไม่ติดแมสก่อน แล้วก็ค่อยมาสวอตทีหลังนะคะ บอกเลยว่าคิดถูกมากๆ ตอนที่พูดอยู่ตอนนี้คือปากชาไปหมดแหละทุกคน เพราะว่าสีทนมาก สีทนได้จริงๆ คือ ทนมากลบออกยากมากนะคะ สีที่ชอบ สาม สีนะคะ ก็คือจะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง เป็นเบอร์ที่เราใช้ทำ test ด้วย เบอร์ ศูนย์สอง เนี่ยก็จะเป็นโทนแดง แล้วก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หก นะคะ ออกโทนส้มหน่อย แต่ว่าไม่ถึงขั้นส้มจ๋า แต่ว่ามีความสดใสเล็กๆเนาะ แล้วก็เบอร์ ศูนย์เก้า แซ่บมาก เป็นสีที่โซแซ่บสุดๆนะคะ ก็สามสีนี้เป็นสีที่แก้วรู้สึกว่าชอบใช้เอ่อตอนสวอตออกไปแล้วก็แบบรู้สึกประทับใจในสีสามสีนี้นะคะ และสีที่ทาอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นสี ศูนย์สอง นะคะ เพื่อจะให้ลิงก์กับโหมดต่อไปที่เราจะไปทดสอบกันค่ะ ก็ไปกันเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใน part ของการที่เราเนี่ยได้ไปทดสอบในการใส่หน้ากากมานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คือจะบอกว่าเอ่อจากที่ ได้เปิดไปก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้ก็คือแมสที่เราใส่เราแต่งหน้าเสร็จแล้วเราก็ใส่อันนี้ก่อนแล้วค่อยมาสวอตสีลิปทีหลังนะคะ เพราะว่าเราอยากจะไปลองทดสอบกันดูก่อนว่าติดแมสจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็คือ จะเห็นได้ว่า น้อยมาก คือ คือไม่มีหรอก ก็จะเป็นแบบรองพื้น ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะ ในการทดสอบก็คือติดออกมาน้อยมาก มีอาจจะแบบว่าแก้วอะยังไม่แห้งก็คือติดมาจึงหนึ่งตอนแบบว่าอาจจะทาเสร็จแล้วก็ปากยังไม่แห้งสนิทอะไรเงี้ยก็ใส่ไปมันก็จะติดขึ้นมา แต่ก็คือน้อยมากจริงๆมีแค่ปะปลายนิดเดียว ซึ่ง confirm ได้เลยว่าลิปรุ่นนี้เนี่ยไม่ติดแมสจริงๆ ถ้าปากของเราไม่เปียกยังไงก็ไม่ติดแมส อันนี้ confirm ได้เลย คือถ้าแห้ง matte อย่างเงี้ยใส่ไปอะ อย่างเงี้ย ก็ไม่ติดแน่นอนจริงๆ อันนี้ถือว่า Amazing แล้วก็ว้าวมากๆสำหรับลิปรุ่นนี้ อันนี้หลัง อันนี้แมสของเราหลังจากประมาณสองชั่วโมงกว่านะคะ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยดึกมากแล้ว อืม อืม เดี๋ยวไม่เชื่อ ก็คือรองพื้นลบแล้วนะ <laughs> รองพื้น รองพื้นติดมาเยอะมาก แต่ละสีเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างกันมาก แต่ทุกคนต้องดูแบบโทนสี เพราะว่าเขาจะมีทั้งโทนแบบเข้มๆ โทนน้ำตาล โทนแดง โทนส้มนะคะ ก็เลือกกันเลือกสรรได้ตามใจนะคะ และที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพงด้วย หาซื้อง่าย หาซื้อไม่ยากนะคะ เดี๋ยวช่องทางการซื้อขายจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีสองสีเนี่ยหาซื้อง่ายเหมือนกัน นั่นก็คือหาซื้อได้ที่เซเว่นก็คือสองสีนี้นะคะ นี่เลยก็จะเป็นสีเบอร์ศูนย์สองนะคะ แล้วก็เบอร์ศูนย์เจ็ด หาซื้อได้ที่เซเว่นเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาจัดเต็มให้ทุกคนอีกเช่นเคยหวังว่าจะชอบกัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มีอะไรพูดคุยกันใต้คลิปเลยค่ะ วันนี้ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย